สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดูดีนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่ามาดามวอชิงตันเขาจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรมาโชว์ให้ดูนะคะ
ตำเครื่องใส่อันอ่อมกบด้วยค่ะ มาเด้อมาซอยกัน เรามาเบิ่งว่าวิธีการอ่อมกบสิเป็นยังไงสิแซ่บปานใด
บ่แม่นผัดเผ็ด
โอ้ผัดเผ็ด
คนเฮ็ดบ่แม่นอยู่นี่คนเฮ็ดบ่คน
อันไหนดูสิคะเป็นยังไงบ้าง
มาดูค่ะดู
เครื่องละเอียดหรือยัง
ยังค่ะอีกพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามอีกพักหนึ่งแล้วก็เราจะไปทำการผัดเผ็ดกันนะคะ ไปดูว่า
แหลกๆนะไม่ค่ะแหลกๆนะ
โอเค
โอเค
ซอยไปแหลกกับๆด้วยค่ะเด้อ
ค่ะ
<laughs> โอเค
นี่ก็สิสิบกับสิบปังเพราะอันนี้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะว่าจันบ่บ่แม่นแล้วของเอื้อยบ่ได้บ่เอื้อยบ่ตักให้เพราะหยังมันมีแบบแท่งมีหยังตัวบ่ฮู้ว่าจะเอาแบบใดตักเลยแม่นบ่บ่เกี่ยวบ่ว่าจะตักให้อยู่แต่บ่ฮู้ว่าตัวจะแบบใดเพราะมันมีแบบเกลือพวงมีหยังบางคนก็บ่มัก
คุยไป ผัดเผ็ดกบเด้อค่ะนั่นอันแมวคั่วนีดาเด้อค่ะให้นั่งจับเอาเด้อค่ะ
ตำตำตำเครื่องแล้วค่ะเด้อ
ฮะ
ฝรั่งคันจามกับไอก็ขอโทษนะคะเด้อ
หนูเอานิดเดียวก่อน
เอ่อ คันฝรั่งไอก็
ถ่ายรูปเหรอมานี่ค่ะ
ทนบ่ได้ก็เชิญเขาทั้งในเฮียนนะคะเด้อ
เพราะว่าเสียงเสียงเขาจะเบาไง
หนึ่งสอง
ขยับไปหน่อย
เอาจะถ่ายคนด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้พริกแกงนะจ๊ะตำแล้วตำเองพริกแกงตำสด
หนึ่งอ่ะถ่ายพี่จ๋าด้วยจ้ะอะไรยิ้มเร็วเร็วเร็ว
อันนี้
ๆข่าตะไคร้
อันนี้อยู่ตรง อยู่ตรง
ยิ้มยิ้มแบบผู้ดีแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
กระชาย แล้วก็ข่าน้อยๆ
บอกให้ยิ้มแบบผู้ดีไม่ใช่ยิ้มแบบเมากัญชา
แล้วก็พริกสดพริกแห้งนะคะแล้วก็ไอ้
เอาไหม
ตำแหลกๆเนาะ
อันนี้อยู่ตรงที่กระทะกับเสียงเลยนะ
หนึ่ง มา ยิ้มสวยๆนะคะหนึ่งสองสาม
ใบบักหูดเฮา ใบบักหูดเฮาอยู่ไส
โอเค
ใบมะกรูดเราอยู่ไหน
สวย
หัวบอกเรื่องนั้น
อยู่ข้างใน
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เสียสูตรพอดีหัวเราะหัวเราะอย่างเมา
มันพริกพริกไทยพริกไทยสด
ถ่าย
ถ่ายถ่ายเป็น
มันหา
ถ่าย
ภาพ
ยาก
ข้างใน
นั่นหน่อย
ก็เลยแบบ
ถ่ายวิดีโอก่อน
ใส่ frozen กันนะคะเด้อเอาแบบ
ไม่เอาตรง ตรงตรง
แช่แข็งมา
ทางขวางล่ะ
อันนี้เหรอถ่ายนี่นี่ถ่ายรูปนะ หนูพยายามไม่ให้เห็นเลือดนะ
ขั่ว ขั่วพริกแกงกัน
หนึ่งสองสาม มาละ
โอ้ยเลือดกบมันก็เป็นธรรมดาหนู
ขอ
ยูทูบบันแบน
ขอน้ำจักหน่อยแหน่
น้ำเอาอันนี้ตัด
บ่น้ำคนดื่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ
โนอันนี้โอ้ยน้ำเขากินแล้ว โอ้ภาษา
ไอ้ไปไป
ไปเอาน้ำใน
เดี๋ยว
กดกดกดเอาอยู่ที่ไอ้ตู้เย็นในบ้าน
บ้าน
แหมโบ ใจร้ายกับพี่จังเลย
อย่ามันดาบประท่านติ <laughs> ผัดเผ็ดกบจ้าจ้าผัดเผ็ดกบมันต้อง ถึงพริกถึงขิงเนาะ
สร้างเลยเอ้ย
ถึงเครื่อง กบจังจังบ่ข้าว
ต้องกินแกงแล้วเหรอปะ
เอ้ยสร้างเลย
หอมแล้วหอมแล้ว
ให้เอ้ยเสียงดังห่างบุกเอ้ยเด้อไปจะปั๊มพวงขึ้น
เว้ย
เอาอ่อนแออยู่ค่ะอ่อนแออยู่
บ่ว่าดอก อ่อนแออยู่ บ่อ๋อโอ้โทษ
พี่ดาพอไหมหนูไม่รู้
พอจ้ะพอ
แซ่บไหมดาแบบนี้แซ่บ
แซ่บปะ
กลับบ้านว่าเป็นไง
กลับบ้านหาโอ้พี่ดาอร่อย
แต่ยังว่าสิพากินรอบเดึก
เงือดลาย
เป็นอย่าง ฮะ
น้ำมันหอยจักหน่อยนะคะเนาะ น้ำมันหอยเจจ้ะน้ำมันหอยอ่า
กลับบ้านเป็นอย่างหมายถึงมาเมืองไทยมันบอก
กลับบ้านเฮาเศร้ากลับบ้านเฮาเศร้า
เออ
วัตมาละเป็นโลด เป็นอีกแล้วนะโบ
เป็นอะไร
ว่ามันแพ้อากาศบ่
แพ้อากาศ
หนูคิดว่าเป็นแตงกวา
แม่ แล้วบ้านเรานะ หน้านี่โอ้โหสิวไม่มีค่ะ
ซอส
สวย
ยิ่งยิ่งช่วงไหนถ้า
จ้ะ
ซอสหอยนางรมจ้ะ
กินเผ็ดกินตำอะไรเผ็ดๆนี่ตรงข้างข้าง
เลือดก็บ่เป็น
แพ้
หูข้างอะไรนี่ข้างคอนี่
ไม่มี
ของพี่จ๋าหนูว่ากินแล้วมั้งร่างกายมันขับ
เต็มเลย
จ้ะ
มาใหม่ๆก็ไม่เป็น
เหรอ
อันนี้ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวจ้ะเด็กสมบูรณ์เด้อจ้ะ
แล้วแต่คน
เอาอีกหน่อยนึง
สิบเปอร์เซ็นต์เริ่มมือบอกเขาด้วยเอา ninety percent for her ten percent for you ยืนจับกบกับบ่ได้พัดกับบ่ได้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับบ่ได้
ให้ตากล้องด้วย
ได้
เออแม่นยังก็บ่ได้อันนั้นกล้อง
ได้ คานมาสามวันได้แล้วนะสามเหรียญ
จังซี่ซะ
เขาก็ได้สามเหรียญ
บ่จังซี่ซะหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นสี่สิบเปอร์เซ็นต์
หมดพอดี
เป็นเจ้าของช่องซื่อๆเป็นเป็นหนามานะเขาอย่างเป็นของคน
ของพี่ดาหอมมากเลย
ใส่เครื่องขนาด
โอ้แต่มันหนาวใจอยู่บ่ได้
ร้อน
อันนี้ล่ะก็อยากคิดว่าอันนี้ล่ะ
ให้เอ่ยพรบ่
อาบน้ำก็ได้
ถั่ว
ยุกไก่ไฟ
โอ้ยหอมจ้ะหอมหอมหอม หอมพริกแกง
พอลง
ก็ไม่หนาวดอก
พอลงมาแค่นี้เนาะ
ผักไปจักหน่อยเนาะ
พูดดังๆก็ได้นะคะ เพราะว่า iPhone มันจับเสียงได้น้อย
Well, that gear's gonna slowly go down, but we, I was like,
เขาต้องมีไมค์ด้วยใช่ไหมเขามีไมค์แต่ถ้าเวลาคุยกับคอมเนี่ยคอมมันจะดูดเสียงแบบขนาดที่เราบอกเสียงมันเหมือนแบบเราเสียงดังคอมดีมาก
โน้ตบุ๊กมัน ไม่เหี้ย
เสียงเท้าเสียงเสียงเศร้าแท็กกันหลายๆเนาะจ้ะเนาะอุ๊บอะไรแหกเนี่ย
น้องโมจะบอกกันมานะว่า
หนูก็พูด
มันไหลหัก
รู้จักนางน้อยไปซะแล้ว
อ่า windmill
หยุดบ่
Need to know where they are.
เอ๊ะมันเป็นยังไง
They just get put up.
Yeah, whole bunch of them. About uh, twenty of them.
พี่น่าต้องไปบอกเชียงใหม่ล่ะ
ก็เป็นเสียง
Now you see what they a whole bunch of them there.
No, I see that. I never seen that before.
What good thing I point out for you, huh?
No, I
I point out to you. No, I thought you talk about this one.
I don't come out here looking. I thought you were talking about these uh, cell towers over here. No, that's kind of cool. I mean, it kind of ruins the view of it.
Yeah.
It looks like a.
ปูสาดนะปูสาดนอนเรียงกันบนดาวโอ้ยปานได้หนัง
เนาะ
เอามา
บอกมาเออเอา
ปูสาดนอนเรียงกัน
ถ้าลูก
เบิ้งไอ้เบิ้งดาวนะแบบก็จะแบบว่าป่านได้หนังว่า
พี่จ๋าแถวนี้มียุงไหม
มันก็มีตัวเนาะ
เอาได้เด้ให้ผู้ชายทายแห่เอาหัวจุ่มกันนอนคนละข้างนะ
ฮะ
ตอนตอนที่ตอนที่เราเตรียมตัวจะไปเนี่ยพี่เอ็มยุงมาเต็มเลย
<laughs>
นี่มันก็บินวนเราอยู่เนี่ย
ไม่ใช่นอนอยู่ดีๆไอ้ไอ้ไอ้หมาน่ะมันมาจ้อง
ไม่มาเอือดทำให้เบิดแล้ว
ไม่ใช่หมาเอกใช่อะไรอะ
ใบกะเพราใบกะเพรา
โอ้ย ใครโยดิ
ไอโย
โอ้มันมาสีมา คนอยู่หลายปานนั้น
มันยานมันยานเสียงแบบเนี้ย
อือฮึ
มาดอก
ห่วยใคร
เห็นแสงไฟมันคงไม่มาหรอก
เอาแล้ว
แล้วนะจ๊ะ
ใบกะเพราอะไรนะคะเด้อ
ดาราหน้ากล้อง
หม้อเราก็ไฟไม่ชัดเนาะ ใบกะเพรานะคะเด้อ ผัดเผ็ดกบ
คนปลาเข้ม
ดีนะคะเด้อ
รอก่อนเดี๋ยวกบจะได้แซ่บ
แซ่บเด้อผัดเผ็ดกบ
เคยกินกบบ่ล่ะ
เบิ่งหน้าเนี่ย
เบิ่งแล้ว
อัน
มันจะหูยัง
คนเอาเบิ่งหน้าบอกว่าถึงเลยว่าเคยกินบ่เคยกินไปทางไทยแน่เล่าเนี่ย
คนเฮามันสิหูคนไทยบางทีก็กินกบคนก็บ่กินกบคนอีสาน
เหลาเหลาไปวัดมือแรก โบจำ
เดี๋ยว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 อันข้าวปลาเหลานี่มันหมายถึงหยัง
เล่า โอ้ยฉันเอ่ยว่าเล่าบัดเอ่ยยังหูอยู่
ว่าเรา
ไม่ใช่เราดินสอเรา
เหลาเหลาเอียงของเล่าแต่ละว่า
เราตอนแรก ว่าตอนแรกเรียบร้อย
ไปเรียบร้อยแล้วเข้าไป
เข้าไปวัดเนาะเข้าไปตอนนั้นประตูจะเป็นเนาะ
บ่ได้บอกจังสั่นเป็นไปบ่ได้บอกจังสั่น บอกว่าน้องเอามาจากไหนซื้อมาจากไหน
แม่เนี่ยสิ
บ่ได้ว่าโอ้จังสิบ่มี บ่มี
โอ้ยก็บอกให้มันคำๆดอกอุ้ย
เออ บ่ได้ใส่เงินจะไปบอกจังสั่นกับคน
แต่ยังมาที่นี่เด็ก
อ่าเอาช้อนตัก อิ่มแล้วล่ะ
ช้อนช้อน
ให้เทียบไม่ได้ให้เทียน
นัวอยู่
ตัวอีกมันแห้งจังหน่อย
กบมันมีน้ำมันซึมออก
แซ่บ
เอาผักเผ็ดมันต้องเผ็ดกว่า
ขวดมันแห้งจังหน่อยล่ะ
จ้า
มันจังออกไหมมันมันคือผัดเผ็ด
เออ มันออกมันน้ำมันออก
แล้วเดี๋ยว
ให้คนน้ำหน่อยให้คนน้ำหน่อยไปขัว